ตั้งใจทำงาน เก็บเงินซื้อของที่อยากได้ ไปเที่ยวในที่ที่อยากไป ไม่เป็นภาระของใคร ใช้ชีวิตให้มีความสุข แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ตื่นมาน้ำลายไม่บูด อันนี้คือทีเด็ดเลยครับ แขเองนะครับใช้ยาสีฟัน Wonder Smile มาเนี่ย3 ปีกว่าแล้วครับ บอกเลยว่าติดมากๆ ไปไหนต้องพกไปด้วยตลอด บอกเลยว่ายาสีฟันของ Wonder Smile เนี่ยนะครับหลอดเดียวจบนะครับ เพราะยาสีฟันของ Wonder Smile นะครับช่วยทำให้ฟันของเราขาวขึ้นนะครับ รู้สึกสดชื่นทุกครั้งนะครับ เมื่อแปรงนะครับทำให้สุขภาพปากและฟันนะฮะเหงือกของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของกลิ่นปากนี่บอกเลยว่าช่วยลดได้ดีเยี่ยมเลยครับ และที่สำคัญที่ love มากๆเลยก็คือตื่นมาน้ำลายไม่บูด อันนี้คือทีเด็ดเลยครับสำหรับพวกเธอที่ยังไม่เคยลองนะจ๊ะแค่บอกเลยว่าต้องลองแล้วจ้ะไม่ลองไม่ได้แล้ว